สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ adaywithgoody นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา config รถ Maserati MC20 ครับ ไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Maserati ประเทศไทยนะครับ โชว์รูมหลักที่อยู่ตรง A Square ก็จะมีโชว์รูมอีกที่หนึ่งอยู่ที่ห้างพารากอนด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้เราจะมา config รถ MC20 เป็นรถที่ต้องบอกว่า Maserati ไม่ได้ทำแบบซุปเปอร์คาร์ออกมานานแล้วนะครับ ในรอบ 22 ปีอ้าวสวัสดีครับ งั้นเดี๋ยวพาไปเจอนี่ครับ สวัสดีพี่ออสครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณดี้วันนี้แวะมา
ผมอยากจะมา config รถ MC20 ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า allocation ที่เมืองไทยก็เหลือน้อยเต็มที
3คันเหลือน้อยเต็มทีครับ รถคันนี้ต้องเป็น Maserati Owner
เอ้ย
ถึงจะซื้อได้ ต้องเหมือน Enzo เหมือน Enzo เหมือนสมัยตอนซื้อ Enzo ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นภาคต่อของ MC12
มาเป็น MC20 เล่าถึงรถรุ่นนี้ให้ฟังหน่อยครับว่ามันทีเด็ดมันคือตรงไหนฮะ
MC20 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทาง Maserati FCA
อืม
เนี่ยเขาภูมิใจมาก เพราะว่าเขาทำด้วยตัวเองเลย มีศูนย์พัฒนาของตัวเองที่เป็นโรงงานใหม่ที่โมเดนาต้องบอกคันนี้ใช้ F1 เทคโนโลยีล้วนๆ
Three Chamber Passive
โอ้โห สุดๆ เพราะว่าสุดยังไงอย่างเช่น เรื่องเครื่องยนต์ Nettuno ตัวนี้ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจมาจาก
ครับผม
F1 ตัวแพลตฟอร์มต้องบอกว่าเราไม่ได้ทำเครื่องยนต์วางกลางมาก็นานโขอยู่มีคนหลายคนถามว่า
นานมาก
เอ๊ะ แล้วทำไมเราต้องซื้อ MC ตัวนี้
ครับ
ต้องบอกว่าเขาเคลมเลยว่าเป็น 6 สูบที่เร็วที่สุดในโลกณเวลานี้
ถูกต้องอันนี้เรื่องจริงถูกต้อง
เพราะน้ำหนักเบามากบางทีเราซื้อรถเนี่ยเราก็จะ
ต่ำกว่า 1,500 กิโล
ต่ำกว่า500ครับ ถ้าเกิดใส่ option เต็มๆเข้าไปพวกคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยได้ต่ำกว่า 1,400 คือบางทีเราซื้อรถเนี่ยเราก็จะมองว่า
ว้าว
เอ๊ะไปถามเซลล์ไอ้น้องแรงม้าเท่าไหร่ซีซีเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ต้อง
มันต้องมาดูด้วยน้ำหนักด้วย
ใช่แต่สุดท้ายมันต้องไปดู rate ที่ ratio ด้วย คือรถแข่ง
ทำไมวันนี้พี่ดูแบบว่าความรู้แบบท่วมท้นอย่างวะ
ปุ๊บไปท่องมาเมื่อกี้ไง
ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาด้วยขอมาช่วย
ครับ
config นะครับ
หนึ่งสองคันนี้คันหนึ่งใช่ไหมครับคันนี้คันหนึ่งเอานี้มา5คันเลยเหรอ
ฮะ
ตากล้องเอาคันหนึ่งเป็น BM ไปแล้วกัน
อัน
ครับอ่ะครับนั้นเสิร์ฟชาหน่อยเสิร์ฟชาหน่อยอ่ะครับ
นี้ก็ เสิร์ฟชานะ
ให้เลือก
โอ้ที่ Maserati นี่เขาให้กินชาเป็นถุงๆนี้เลยเหรอเคี้ยว
อมอย่างเดียวอย่าไปเดี๋ยวผงมันเข้าปากเป็นชานะครับผมเยอะมากนะครับ
อ๋อ
แล้วถ้าผมอยากได้ชาดำเย็นมีไหมน้อง
เฮ้ย
ไม่มี ต้องบอกว่าห้องนี้เปรียบเสมือนบ้าน ห้องนี้ก็คือห้องรับแขก
คือแต่งเหมือนแบบ living room
เวลาเรามีบ้าน เราก็มักจะเอาเรื่องราวดีๆ
ครับผม เฮ้ย
ที่ผ่านมาของเรา
ครับผม
มาติดเอาไว้ เพราะเวลาลูกค้ามาหรือเอ้ยเวลาเพื่อนมาก็นั่งรอเพราะเรายังทำธุระส่วนตัวไม่เสร็จอย่างเงี้ยใช่ไหมนัดไว้บ่ายโมง
ครับก็มาประมาณบ่ายสอง
บ่ายสองกว่าฮะก็นั่งดูรูปไปเรื่อยๆคือ
โอเค <laughs> มึงพูดเหมือนกูสายเลยป่ะพี่
กูสาย
อ๋อโอเค
กูเป็นคนมาสาย ในนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ Maserati ทั้งหมด
เฮ้ย
100 กับ 6 ปี
โอ
นะครับ100 กว่าปีมา
้
Maserati เนี่ยถือกำเนิดครั้งแรกในโลกนี่ก็คือปี
เอ้ย
1914 อย่าไปซื้อหวยนะ ไม่ใช่ call center นะครับ
อ่า
1914 นะครับ ก็100 กว่าปีแล้ว
อืม
เราถือกำเนิดจากสนามแข่งเช่นเดียวกับทีม Formula 1 หลาย ๆ ทีมในปัจจุบันที่ทำรถเพื่อลง circuit อย่างเดียว แต่พออยู่ ๆ ไปอ่ะหากินสนามไม่ได้
อ่า
มันก็ต้องลงบนถนนบ้างไม่ว่าจะเป็นเลอมัง
เนี่ย อืม
อินดี้500 หรือฟอร์มูล่า3ฟอร์มูล่า1 เมื่อสมัยหลายปีก่อนนู้นเราก็คว้าแชมป์มาหมดเยอะแยะนะครับ
อ่า อืม
ในประเทศไทยเราก็มีนักแข่งทีมฟอร์มูล่าชัดเลยท่านหนึ่งก็พระองค์พีระที่ใช้ Maserati ถึง 3 คันนะครับ ประเทศไทยก็ผูกพันกับ Maserati มาเนิ่นนานแล้วในระดับหนึ่งเลยนะครับนี่คือห้องนั่งเล่น
สุดยอด ก็จะมีรูป
โซฟาตัวนี้ก็อิตาลี
อิตาเลียนิตา
ลองนั่งดูครับ แต่ถ้านั่งนานแล้วหลับนะ เพราะว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
ผมเป็นที่หลับผมประจำ
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่
ขอนั่งหน่อยครับ
นะครับ
โอ้โห ความรู้สึกประมาณ700,000
คู่กับรองเท้าไปเป็น 8,500 เลย
ไอ้ใจ สามารถ
ทีนี้ก็อันนี้เป็นห้องรับแขกของผมนะครับ
เออ
เนื่องจากว่ารถคันนี้ยังไม่มาถึงประเทศไทยนะครับ
เออ ยังไม่มีที่ไหนในโลกด้วยเออ
ยังไม่มีเลยที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นที่อเมริกาที่
เป็น mock up เป็น mock up
พวกนั้นเป็น mock-up หมดนะครับ คิวของประเทศไทยก็คือช่วง quarter 1ของปีหน้า เปิดตัวในประเทศไทยแน่นอนนะครับ
โอเค
เราพยายามจะเอามาให้มันชนกับมอเตอร์โชว์แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ทีนี้อย่างนี้ผมเชิญไปดูสไลด์ดีกว่าไปเล่าเรื่องราวให้ฟังดีกว่าแล้ว
ได้เลย โอเคโอเค
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
คุณชอบเหรอ
configuration room นะครับ
มาถึงนี่มีเสียตังค์แน่นอนขอ
แล้วก็
VP ครับมือขวามาช่วยกัน config รถครับคนนี้นี่จะเป็นคนแม่นเรื่องสเปคนะครับส่วนอนุญาตซื้อไม่ซื้อจะอยู่ทางนู้นนะครับอันนี้ต้อง
อ๋อ นั่นคือ permission document permission document
permission ครับ permission ถูกต้องครับ
พี่ออสบอกเดี๋ยวไปตรงนู้นแทนเลยดีกว่า
ไม่ครับเป็น permission and payment ด้วยฮะ
ก็ เอาท่านไปนั่งดูดิให้เขานั่งนี่ดิ นั่งผิดแล้ว
เฮ้ยเหรอ
นั่งผิดซี
จบแล้วนะ
ขออนุญาตเล่าให้กับทีมนี้ฟังก่อนว่า MMXX หรือ Maserati MC20 มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ย โปรเจกต์นี้ใช้ชื่อว่า MMXX นะครับ ก็คือ MC20 นะครับ อาจจะมีคนถามว่า MC20 มาจากอะไร
ครับ Maserati Corsa ปี
เดี๋ยว
2020 ครับ
ผมจะเปิดอีกสาขาหนึ่งสนใจไหม
รอนี้อยู่ครับรอนี้อยู่ครับ
กลัวแต่กลัวมันจะ กลัวมันจะขึ้นขี่คอว่าแบบ
รอนี้อยู่ครับได้อันเดียวครับ
เมื่อคืนผมส่งคลิปไปบอกพี่ต้องส่งอันดูแม่งหมดแล้วทุกอัน
จบแล้วครับไม่มีหมัดเด็ดแล้วครับ เราตัวเองเรา
บอกอย่าบอกให้เซลล์มันรู้เดี๋ยวมันรู้มึงอยากได้ สไลด์นี้เป็นสไลด์ตอนที่เราอบรมภายในนะครับตอน
ครับ
Information เดือนกันยายนที่ผ่านมาเขาทำ live streaming นะครับ เปิดตัวทั่วโลกพร้อมกันผ่านระบบสตรีมมิ่งเนื่องจากว่าเราอยู่ในช่วงไวรัสโควิด
อืม อืม เฮ้ย
เฮ้ยเสียงสตาร์ท
เราครับ
เราเริ่มมาก็ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนครับ1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาแอบมี
ครับ
spy shot นะครับก็คือทำไวรัลด้วยติดสติกเกอร์แบบนี้นะครับทุกคนเดากันไปหมดเลยว่าเฮ้ยตกลงมันจะไฟกลมเหรอ
อืม
ไฟท้ายมันจะเป็นแบบนี้จริงๆเหรอเฮ้ยมันน่าเกลียดนะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมต้องบอกว่า
เออ
Maserati หลอกได้เนียนมากและเป็นไวรัลที่ Talk of the Town สุดๆนะณช่วงถอยหลังไปเมื่อ 8 เดือนที่ผ่านมายนตกรรมครั้งนี้ทำมาได้เนียนขนาดไหน นะครับ MC20 Maserati Corsa 2020 เอาใบจองมาเนี่ย
เฮ้ย
สีเขาก็เลือกแล้วล้อเขาก็เลือกแล้ว นี่แสดงไปเฉยๆที่เห็นอยู่คันนี้คือ MC12 นะครับ
ครับผม
คู่ประกบของอะไรครับ
เป็นคู่ประกบของ Enzo Ferrari
เป็นฝาแฝดของ Enzo Ferrari นะครับ คันนี้มีแค่ 12 คันบนโลก ตอนนี้คันที่ถูกที่สุดมูลค่าอยู่ที่ 100 กับ 50 ล้านบาท ส่วนคันนี้คือตัวใหม่ของเรา MC20 ก็คือบอกว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจมาจาก MC12
คือเขาบอกว่า Maserati เนี่ยจะไม่ใช้รหัส MC ถ้าจะไม่เอารถลงไปแข่ง ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้เห็น MC20 ลงแบบรายการแน่นอน
สนาม
เพราะมันเป็นรหัสที่จะเป็นรถแข่งเท่านั้นตอนนี้แบบคันน่ะตอนนี้เรียกคัน
ใช่ โอ้ย พูดแล้วขนลุก นะครับ อันนี้คือภาพด้านหน้า
Butterfly Door ครับ
เนี่ยอันนี้คือเป็น Data นะครับ เวลาเราไปซื้อรถนะครับ เราอย่าดูแค่ลูกสูบ เราอย่าดูแค่แรงม้า ต้องบอกว่าปัจจุบันเองค่ายรถยนต์เนี่ยเขาต้องทำ CO2 ให้ต่ำ สมัยก่อนรถต้องทำให้มันแรง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่อุตสาหกรรมรถยนต์มันถูกครอบด้วยกฎหมายของแต่ละประเทศ หรือกฎหมายของแต่ละสหภาพ ต้องทำ CO2 ให้ต่ำก่อน ถ้าเลือกลูกสูบเยอะ มันก็มีโอกาสที่จะผลิตไอเสียเยอะ แต่โจทย์ที่มันสำคัญของค่ายรถยนต์ที่ไม่มีไม่ได้ก็คือเรื่อง performance
เดี๋ยวผมทำ standard option ให้ดูก่อน
ผมเตรียมมาแล้วครับขาวคาลิเปอร์ฟ้าครับ
สีนี้คือสีเปิดตัวครับจะเป็นสีขาว matte
ไปถึงร้านล้างรถแม่งเคลือบแก้วให้เสร็จเรียบร้อยเลยด่างเลยด่างเลยด่างเลย
แล้วก็
ไม่บอกน้องเช็ดให้ดีนะบอกดิไม่ต้องห่วงครับพี่มาแบบนี้เดี๋ยวผมเอาให้แว็บเลย
เช็ดให้เงาเลย
เช็ดให้เงาเช็ดได้ออก
มาถึงไม่
ปั่นนี่
ปั่น
ปัดซะเต็มคอร์สเลย
ปั่นนะวันพี่ผมปั่นมันเมื่อยมือเลยเนี่ย รถพี่ไปทำอะไรมาไม่รู้
รถพี่แพงเหรอทำไมมัน
พี่ขนแกะไม่ขายผมทำไมผมไม่คิดพี่นะเนี่ยโอ้โหรถไม่เงาแว็บเลย
นี่จะเป็นล้อลายที่เปิดตัว
เอาตามพี่กูดดี้ก่อนครับ
ล้ออะไรเปิดตัว แล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็คาลิเปอร์อันนี้จะเป็น dark pillar
อันนี้ไทเดนว่ะไทเดนของจริงว่ะขอดูเหลืองหน่อยครับ
ใช่ครับ เหลืองได้ครับเหลือง
ครับ
เหลืองครับ
อุ้ย
เหลืองก็ได้อยู่นะไม่น่าเลือกเปิดตัวที่ญี่ปุ่น
ถือว่าเราไหมครับ
ครับ เรามากครับ
ขอดูเหลืองคาลิเปอร์แดงหน่อยครับ เฮ้ย
จบครับ จบที่ตรงนี้แหละ
ขอไปขาวเหมือนเดิมครับ จะมีขาวอย่างเดียวที่ด้านเป็นสี matte
ใช่เป็นสีไฮไลท์แพงสุด
ใช่ครับ
เดี๋ยวน้ำเงินครับ จะได้เป็น M Performance ครับล้อลายนี้ครับเบาะครับ ขอดูน้ำเงินเต็ม
ลิชชิ่ง
แล้วสีน้ำตาลครับน้ำตาลขอดูน้ำตาลหน่อย เฮ้ยโอ้มันเปลี่ยนตรงนั้นด้วยไปขอดูน้ำเงินอีกทีได้ไหมครับ
เฮ้ยมันเป็น
มุมนี้มุมนี้
ขอเข้าไปหน่อยนะน้องน้องชื่ออะไรนะ
อ๋อ น้ำเงินมีข้างบนหน่อยนึง
ใช่กระดองตรงนี้มันจะเป็นสีเดียวกัน
แล้วถ้าเกิดเป็นไอ้เบาะเชฟรอน
เชฟรอนนะ
เฮ้ย อันนี้สวยกว่า มันจะเป็นพวงมาลัยคาร์บอนนี่
ใช่ใช่มันจะเป็นเนื้อคาร์บอน matte ครับ
โอเคงั้นครับ งั้นไปอันนี้ครับ
ถัดมานี่คือภายในที่เราดูเลือกไปทั้งหมดนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินเชฟรอนนะครับ
ครับ
Accessory Package ก็จะมีแพ็กเกจ Exterior Carbon Pack สิ่งที่ได้ก็คือกระจังหน้าส่วนของลิฟต์ด้านหน้าก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ
carbon pack front splitter
เป็น front เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็คือจะมีในส่วนของด้านหน้าด้านหลังที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แล้วก็จะมีได้เป็นประตูคาร์บอนไฟเบอร์
เฮ้ย
ข้างในจะเป็น interior นะครับ ก็คือคาร์บอนไฟเบอร์แพ็กเหมือนกัน นะครับ paddle shift คาร์บอนอย่างเงี้ยครับ ตรงส่วนต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอน
carbon cluster cap อ๋อฝาด้านบน
ใช่ครับ ตรงนี้ก็เป็นคาร์บอน
door sill
มาก็จะเป็น
อันนี้
เฮ้ยเครื่องเสียง
เครื่องเสียงครับเครื่องเสียงของเดิม
เครื่องเสียงไม่เอาครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไป Focal ครับ แบรนด์โลโก้ต้องมีครับ หัวต้องมีครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่ารถอะไร
เดี๋ยวถ่ายรูปลง Instagram ไม่ได้ครับ
ใช่ครับ อันนี้มันจะเป็นปักหัวหมอนเฉยๆครับอันนี้ก็คือปักด้วย
ครับ ต้องมีครับ
ปากครับ
ปักเป็นกูดดี้ไหมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวมาปักเองดีกว่า remove ครับ
เฮ้ย
Heat front seat เอาออกครับ
อันนี้จะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับ เราจะมี 2 แบบมีพวงมาลัยหนังกับพวงมาลัยที่เป็น Alcantara มันคือจะบังคับเลือกเลยว่าจะเป็นหนังหรือจะเป็น
ไม่เอา Alcantara ครับ
Alcantara
Alcantara เดี๋ยวมันครับ
Blind spot ของ MC20 นี่คือจะเป็น option
ไม่เอาครับ
ในส่วนของเบรกก็จะมี Dual Catch นะครับ ก็คือเบรกเป็นอีกแบบหนึ่งกับคาร์บอนเซรามิกแล้วก็อันนี้ถัดมาก็จะเป็น
แล้วก็
E
เอาครับ ALSD ต้องเอาครับ
ครับผม E-diff นะครับ
ต่าง
ขับดีครับ
ลิฟต์ยก
ลิฟเอาครับ
ครับผม อันนี้ฝาครอบเครื่องครับคาร์บอน
เอาครับ ต้องเอาครับ
สปอยเลอร์ไหมครับ
ไม่เอาครับ
ได้ครับผม
ต้องครับ
ใช่ครับ
carbon fiber roof เอาครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแพ็กเกจมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยก็คือทั้งหมดที่เลือกไปนะครับ
ครับ
View Summary ให้ดูก่อนคร่าวๆนะใช่ครับ
Really
นี่ก็คือจะเป็น option ที่ได้ทั้งหมดนะครับ
Italianito
สีขาวนะครับเบาะเบรกสีน้ำเงินล้อ20
ขอแสดงความยินดีด้วย
ครับผม
อันนี้คือ list ของราคา option คือ option ทั้งหมด
คือเขาปริ้นมาให้ตัวเล็กมาก ให้เรามองไม่เห็น
ให้ งงๆแล้วก็ให้เซ็นอย่างเดียว
ถ้าให้สูตรมันดูเล็กๆหน่อยไงแถวมันไม่ยาว
อันนี้คือราคา option ทั้งหมดที่มีให้เลือกติ๊กให้ว่าเลือกอันไหนไปบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวมา summary ทั้งหมดให้อีกทีหนึ่งเช็คชื่อครับที่ตัวเองเลือกไปครับผม
Two Layer Paint ไม่ใช่ของเราเป็นชื่ออะไรครับ
ของเรา matte paint ครับ 1,950,000 บาทครับผม สีครับ
Carbon Fiber Roof 900,000 ครับ
5,200,000 บาทครับสำหรับชุดแพ็กเกจคาร์บอนรอบคันทั้งคันนะครับ
จองวันนี้ 4 ล้าน
รออีก14 เดือน
ใช่ ตอนนี้เราก็ได้ราคาเจ้า Maserati MC20 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านไปตัดสินใจกันก่อนว่าจะเพิ่มเติมหรือลดออปชันลงเพราะว่าราคาออปชันนี่ค่อนข้างดุพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีหลายอย่างที่ควรจะต้องใส่เข้าไป แล้วก็หลาย ๆ อย่างอาจจะเอาออกก็ได้นะ เดี๋ยวเราขอกลับบ้านไปเลือกก่อนสักครู่หนึ่งครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมรายการมาตลอดทั้งวันนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Maserati Thailand ด้วยนะครับ วันนี้เราลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ